จงทนกับความเหนื่อยวันนี้ เพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีกว่า ในชีวิตของเราทุกคนล้วนต้องเจอกับความเหนื่อยล้า และความท้าทายอยู่เสมอความเหนื่อยที่เกิดขึ้น อาจมาจากหลายแง่มุมไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่หนักหน่วงการเรียนที่ต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่การจัดการกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับคนรอบข้างบางครั้งเรารู้สึกเหมือนถูกทดสอบจนแทบจะรับไม่ไหวความท้อแท้ และความสิ้นหวังเข้ามาเยือนจนเราอาจสงสัยว่าควรเดินหน้าต่อไปหรือควรยอมแพ้ดี แต่ในความจริงแล้วช่วงเวลาที่เหนื่อยที่สุดนั้นมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และดีขึ้นในอนาคต ความอดทนคือหนึ่งในคุณสมบัติที่ทรงพลังที่สุด ที่มนุษย์เราสามารถมีได้ ไม่ใช่เพียงแค่การอดทนรอคอยอย่างเฉื่อยชาเท่านั้น แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความยากลำบากอย่างมีสติ และความตั้งใจเราต้องยอมรับว่าชีวิตมีทั้งวันที่สดใส และวันที่หม่นหมอง และในวันที่เหนื่อยล้าเราควรให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน แต่ไม่ใช่หยุดเดินไปข้างหน้าการที่เรายังยืนหยัดแม้เหนื่อยแค่ไหนก็แสดงถึงความกล้าหาญที่แท้จริง วันนี้อาจเหนื่อยแต่วันพรุ่งนี้จะดีกว่า เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจเรามาตลอด และมันไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดปลอบใจ แต่เป็นความจริงที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ในชีวิตจริงหลายคนที่เคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด มาได้ต่างก็เห็นว่าการอดทนในเวลานั้นทำให้พวกเขาได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยคาดคิดและสร้างความแข็งแกร่งทั้งกายและใจที่พร้อมจะเผชิญกับปัญหาในอนาคต การอดทนยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ และพัฒนาความคิดในทางบวกแทน ที่จะจมอยู่กับความเครียด หรือความวิตกกังวล เราจะเรียนรู้ที่จะวางแผนและปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปการมีทัศนคติที่ดี จะทำให้เรามองเห็นโอกาสมากขึ้น และทำให้ความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาไม่สูญเปล่ากลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ความเหนื่อยยังเป็นตัวบ่งชี้ว่า เราได้ลงทุนกับสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่เราตั้งใจอย่างแท้จริง เพราะไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายความสำเร็จที่แท้จริงมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ยากลำบากที่สุดก็ตามคนที่อดทนและทำงานหนัก จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของความรู้สึกภูมิใจความสุข และความสำเร็จที่ยั่งยืน ในวันที่เหนื่อยล้าเราอาจต้องการคำปลอบโยน หรือแรงสนับสนุน จากคนรอบข้างแต่ที่สำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจตัวเองรู้จักรัก และให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด และจดจำไว้ว่าทุกครั้งที่ล้มก็มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาได้ใหม่ และทุกครั้งที่ผ่านความเหนื่อยมาได้ก็เหมือนกับการปลดล็อกความแข็งแกร่งใหม่ๆ ในใจเรา ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า ความเหนื่อยในวันนี้คือบันไดสู่ความสำเร็จในวันหน้า อย่าเพิ่งท้อแท้หรือยอมแพ้เมื่อเจอกับความยากลำบาก เพราะวันพรุ่งนี้ยังเต็มไปด้วยความหวัง และโอกาสที่รอเราอยู่เสมอความอดทนในวันนี้คือกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่ชีวิตที่ดีกว่าให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และไม่หยุดฝัน ความอดทนวันนี้คือกุญแจสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า ในชีวิตของทุกคนไม่มีใครหลีกเลี่ยงความยากลำบากและอุปสรรคได้ง่ายๆ ช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการงานการเงิน หรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่สิ่งที่สำคัญ และเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็คือ ความอดทนที่เรามีในช่วงเวลานั้น ความอดทนไม่ใช่เพียงแค่การรอคอย โดยไม่ทำอะไรแต่เป็นการรักษาความมุ่งมั่น และตั้งใจที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ แม้ว่าทางเดินจะเต็มไปด้วยความลำบากหรือความเจ็บปวดก็ตามความอดทน เปรียบเสมือนกุญแจที่เปิดประตูแห่งโอกาสเมื่อเรายังยืนหยัด และไม่ยอมแพ้แม้ในเวลาที่สถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวังเรากำลังเตรียมตัวเองให้พร้อมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง หลายครั้งที่ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือทันทีทันใด แต่มันเป็นผลจากการสะสมความพยายาม และความอดทนในระยะยาวคนที่อดทน จะได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวและแก้ไขข้อผิดพลาดรวมถึงเข้าใจความสำคัญของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวในอดีตมาหยุดก้าวเดิน เมื่อเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้แล้วประตูสู่โอกาสใหม่ๆ จะเปิดออกให้เราเองโอกาสเหล่านั้น อาจมาในรูปแบบของงานที่ดีขึ้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือแม้แต่ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองที่มากขึ้นความอดทน จึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความท้าทายในปัจจุบันกับความสำเร็จในอนาคต นอกจากนี้ความอดทนยังช่วยสร้างความเข้มแข็งทางใจทำให้เรามีความพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาและความท้าทาย ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดเราจะไม่หวั่นไหว หรือยอมแพ้ง่ายๆ เพราะเรารู้ดีว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องแลกมาด้วยความพยายามและการอดทน สรุปได้ว่าความอดทนในวันนี้ไม่ใช่แค่การทนอยู่กับความยากลำบากเฉยๆ แต่เป็นการลงทุนที่มีคุณค่าเป็นการเตรียมตัวเอง ให้พร้อมสำหรับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า เพราะกุญแจสู่ความสำเร็จนั้นซ่อนอยู่ในความอดทนความมุ่งมั่น และความไม่ยอมแพ้ของเราในทุกๆวันทำไมความเหนื่อยวันนี้จึงเป็นพื้นฐานของวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ในแต่ละวันของชีวิตเราต้องเจอกับความเหนื่อยล้าในหลายรูปแบบ ทั้งทางร่างกาย และจิตใจไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนัก การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเผชิญกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาทดสอบความอดทน และความสามารถของเราหลายคนอาจมองว่าความเหนื่อยเป็นสิ่งที่น่ารำคาญ เป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความสุข หรือความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงความเหนื่อยวันนี้กลับมีคุณค่าและความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่คิด เพราะมันคือพื้นฐานสำคัญ ที่จะทำให้วันพรุ่งนี้ของเราดีขึ้น ความเหนื่อยคือเครื่องมือในการสร้างความแข็งแกร่ง ความเหนื่อยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เรากำลังใช้พลังงานทั้งกายและใจอย่างเต็มที่เพื่อบรรลุเป้าหมายการผ่านความเหนื่อยนั้น ไม่ใช่แค่การทนอยู่เฉยๆ แต่คือการฝึกฝนตัวเอง ให้ทนทานขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญกับความเหนื่อยบ่อยครั้งร่างกาย และจิตใจจะค่อยๆ ปรับตัวให้แข็งแรงขึ้น สามารถรับมือกับความเครียด และแรงกดดันได้ดีขึ้นนั่นหมายความว่า เราจะพร้อมสำหรับความท้าทายที่ซับซ้อนและใหญ่ขึ้นในอนาคต ความเหนื่อยสร้างประสบการณ์ชีวิตที่ล้ำค่า การเผชิญกับความเหนื่อยไม่ใช่แค่เรื่องของความทนทาน แต่ยังเป็นการเรียนรู้และเก็บเกี่ยว ประสบการณ์ที่สำคัญ เราจะได้รู้จักตัวเองดีขึ้น เข้าใจขีดจำกัด และจุดแข็งของตัวเองรวม ถึงพัฒนาวิธีแก้ปัญหา และการจัดการกับอุปสรรคในรูปแบบที่หลากหลายประสบการณ์เหล่านี้ จะเป็นทรัพย์สินล้ำค่าที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นใจในวันข้างหน้า ความเหนื่อยช่วยขัดเกลาความอดทนและความมุ่งมั่น ความเหนื่อยบังคับให้เราต้องพัฒนาความอดทน เพราะไม่มีใครจะประสบความสำเร็จได้หากยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรก ที่เจออุปสรรคการผ่านความเหนื่อย จึงเป็นการขัดเกลาจิตใจให้เกิดความเข้มแข็งและความตั้งใจ ที่ไม่หวั่นไหว แม้สถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหนเราจะยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่น ความเหนื่อยเป็นตัวช่วยให้เราเห็นคุณค่าของความสำเร็จ เมื่อเราได้ผ่านความเหนื่อยมาแล้วความสำเร็จที่ได้มาจะมีความหมายและคุณค่ามากขึ้น เพราะเราเข้าใจดีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยง่ายความเหนื่อยทำให้เราเห็นความพยายามและการทุ่มเทที่ต้องแลกมา จึงรู้สึกภูมิใจและมีความสุขกับผลลัพธ์มากกว่าเดิม ความเหนื่อยวันนี้เป็นการลงทุนสำหรับอนาคต ความเหนื่อยไม่ใช่สิ่งสูญเปล่า แต่เป็นการลงทุนในตัวเอง ทั้งในด้านความรู้ความสามารถ และความเข้มแข็งทางใจเรากำลังสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับการเจริญเติบโตและความสำเร็จในวันข้างหน้าเหมือนต้นไม้ที่ต้องผ่านลมฝนและแดดร้อนถึงจะเติบโตสูงและแข็งแรง ความเหนื่อยที่เราต้องเผชิญในวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่ความลำบากชั่วคราว แต่เป็นสิ่งที่หล่อหลอม และสร้างพื้นฐานให้เราพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าความเหนื่อยช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้นมีประสบการณ์และความเข้าใจในชีวิตมากขึ้น พร้อมทั้งสร้างความอดทนและความมุ่งมั่นที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จในอนาคต ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้เมื่อรู้สึกเหนื่อยให้เชื่อมั่นว่าความเหนื่อยวันนี้เป็นก้าวสำคัญในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราได้เก็บเกี่ยวผลของความพยายามและความอดทนที่เรามีในวันนี้ เทคนิคการอดทนและไม่ยอมแพ้เมื่อเจอความเหนื่อยล้า ในชีวิตเราทุกคนต้องเจอกับความเหนื่อยล้าและอุปสรรคที่ท้าทายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัวหรือเป้าหมายส่วนตัวความเหนื่อยล้าเหล่านี้อาจทำให้รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหรืออยากยอมแพ้ได้ง่ายแต่หากเรามีเทคนิค และวิธีปฏิบัติที่เหมาะสมจะช่วยให้ใจของเราเข้มแข็ง สามารถอดทนและเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงนี่คือแนวทางที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆเพื่อสร้างความสำเร็จทีละขั้น เมื่อเรารู้สึกเหนื่อยล้าเป้าหมายใหญ่ที่ไกลเกินเอื้อมอาจทำให้เราท้อใจได้เทคนิคหนึ่ง ที่ช่วยคือการแบ่งเป้าหมายใหญ่ ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆที่จับต้องได้ง่ายและทำให้สำเร็จได้จริงเช่นแทนที่จะตั้งใจทำงานให้เสร็จทั้งหมด ในวันเดียวให้ตั้งเป้าว่าจะทำให้เสร็จบางส่วนหรือในช่วงเวลาสั้นๆการเห็นความสำเร็จเล็กๆจะช่วยสร้างแรงจูงใจและเติมพลังใจให้เราต่อสู้ต่อไป ฝึกฝนการพูดคุยกับตัวเองในแง่บวก คำพูดที่เราพูดกับตัวเองมีพลังมาก หากเราชอบพูดว่าเหนื่อยเกินไป หรือทำไม่ได้หรอกใจเราจะยิ่งอ่อนแอลงลองเปลี่ยนมาพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจเช่นฉันทำได้อีกสักนิดหรือทุกความเหนื่อยวันนี้คือก้าวสำคัญการพูดคุยเชิงบวกจะช่วยเปลี่ยนมุมมองและทำให้เราอดทนได้ดีขึ้น ให้เวลากับการพักผ่อนและฟื้นฟู บางครั้งความเหนื่อยล้าไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักอย่างเดียวแต่เป็นผลจากการไม่ได้พักผ่อนเพียงพอการให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนอย่างเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับให้เพียงพอการทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเบาๆจะช่วยฟื้นฟูพลังงานและจิตใจทำให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายในวันต่อไป หาคนที่เข้าใจและให้กำลังใจ การมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่พร้อมรับฟังและให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญไม่ต้องเก็บความรู้สึกเหนื่อยหรือท้อไว้คนเดียวการพูดคุย และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ช่วยให้เราเห็นว่าคนอื่นก็ผ่านความเหนื่อยล้าเหมือนกัน และได้รับแรงบันดาลใจจากคนรอบข้างก็ช่วยเติมพลังใจให้เดินต่อไปได้ มองหาความหมายในความเหนื่อย เมื่อเรารู้จักมองความเหนื่อยล้าว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เราจะรู้สึกมีแรงจูงใจมากขึ้นที่จะอดทนเช่นความเหนื่อยคือการเรียนรู้ความเหนื่อยคือการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เทคนิคนี้ช่วยเปลี่ยนความรู้สึกลบ ให้เป็นพลังบวกที่ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า ใช้เทคนิคการแบ่งเวลาและจัดลำดับความสำคัญ การวางแผนและจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเครียดและความเหนื่อยล้าได้ดีเทคนิคเช่นการใช้วิธีพอโมโดโรทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที หรือการจัดลำดับงานตามความสำคัญจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิผลมากขึ้นและไม่รู้สึกหนักใจจนเกินไป ฝึกจิตใจให้มีความยืดหยุ่น resilience ความยืดหยุ่นทางจิตใจหมายถึงความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากความลำบาก เทคนิคนี้สามารถฝึกได้โดยการรับมือกับสถานการณ์เล็กๆ อย่างใจเย็น และมองหาทางแก้ไขแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาเมื่อใจยืดหยุ่นความเหนื่อย จะไม่ทำให้เราหยุดเดินได้ง่าย จดบันทึกความก้าวหน้าและความรู้สึก การเขียนบันทึกช่วยให้เราเห็นภาพรวมของความพยายามและการพัฒนาตัวเอง เมื่อรู้ว่าเราเดินหน้ามาไกลแค่ไหน จะทำให้รู้สึกภูมิใจ และมีกำลังใจที่จะสู้ต่ออีก ทั้งยังช่วยระบายความเครียดและจัดการกับความคิดลบได้ดีขึ้น แรงบันดาลใจจากคนที่อดทนจนประสบความสำเร็จ เรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จหลังจากผ่านความลำบาก และอดทนต่อสู้กับอุปสรรค ถือเป็นแรงบันดาลใจ ที่มีพลังมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เกิดจากความพยายาม และความอดทนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นคนดังระดับโลก หรือคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายทุกคนมีเรื่องราวของความลำบากที่ต้องฝ่าฟัน และนี่คือตัวอย่าง บางส่วนที่สะท้อนถึงความหมายของคำว่า อดทน โทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ โทมัส เอดิสันหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเคยกล่าวไว้ว่าเขาล้มเหลวมากกว่า 1,000 ครั้งก่อนที่จะประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์หลอดไฟเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความล้มเหลวแต่ละครั้งแต่กลับเรียนรู้และปรับปรุงจนในที่สุดก็สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกได้เรื่องราวของเขาสอนให้เรารู้ว่า ความล้มเหลวคือก้าวแรกของความสำเร็จ และการอดทนไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญ J.K. Rowling นักเขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ ก่อนที่แฮร์รี่ พอตเตอร์จะเป็นหนังสือขายดีระดับโลก J.K. โรลลิงเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีชีวิตลำบากถูกปฏิเสธงานเขียนหลายครั้งแต่เธอยังไม่ยอมแพ้และยืนยัน ที่จะทำตามฝัน ด้วยความอดทนเมื่อหนังสือของเธอได้รับการตีพิมพ์มันก็กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก นักกีฬาโอลิมปิกหลายคน นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในระดับโอลิมปิกล้วนมีเรื่องราวของการฝึกซ้อมอย่างหนัก และเผชิญกับความเจ็บปวด และความล้มเหลวหลายครั้งแต่พวกเขายังคงอดทนฝึกฝน และไม่ยอมแพ้จนสามารถยืนบนแท่นรางวัลได้เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความอดทน และความมุ่งมั่นเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จในทุกวงการ บทเรียนที่ได้จากเรื่องราวเหล่านี้ ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหยุดเดินแต่เป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เราเติบโตและปรับปรุงตัวเอง ความอดทนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ทุกคนมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จหากไม่ยอมแพ้และไม่หยุดพยายาม การสนับสนุนและกำลังใจจากคนรอบข้างสามารถช่วยเติมพลังใจในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้าได้ แรงบันดาลใจจากคนที่อดทนจนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของคนดังเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตเรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความอดทนความพยายาม และความมุ่งมั่นเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุด หากเราเชื่อมั่นและไม่หยุดก้าวเดินวันหนึ่งเราก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เช่นกัน วิธีมองความเหนื่อยในวันนี้ให้เป็นแรงผลักดันของวันพรุ่งนี้ ความเหนื่อยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นบ่อยครั้งที่ความเหนื่อยล้าทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือหมดแรงแต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมอง และใช้ความเหนื่อยนั้นเป็นแรงผลักดันแทนที่จะเป็นอุปสรรคมันจะกลายเป็นพลังที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า และสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าได้นี้คือวิธีการที่จะช่วยเปลี่ยนความเหนื่อยเป็นแรงจูงใจอย่างมีประสิทธิภาพ ยอมรับความเหนื่อยอย่างเข้าใจ ขั้นตอนแรกคือการยอมรับความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างจริงใจแทนที่จะปฏิเสธ หรือพยายามละเลยเราควรให้เวลาตัวเองรู้สึกถึงความเหนื่อยนั้น และเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นเมื่อเราทุ่มเทเต็มที่การยอมรับช่วยลดความเครียด และเปิดทางให้เราสามารถจัดการกับความเหนื่อยได้อย่างมีสติ มองความเหนื่อยเป็นสัญญาณของการเติบโต ความเหนื่อยไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางร่างกาย หรือจิตใจเท่านั้นแต่มันเป็นสัญญาณว่าร่างกายและจิตใจของเรากำลังทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเอง มันหมายถึงเรากำลังเดินหน้าสู้กับความท้าทาย และขยายขอบเขตของความสามารถการมองความเหนื่อยในมุมนี้จะช่วยเปลี่ยนความรู้สึกลบให้กลายเป็นแรงบวก เชื่อมโยงความเหนื่อยกับเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเรารู้ว่าเหนื่อยเพื่ออะไรจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจมากขึ้นลองเขียน หรือคิดถึงเป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึงและระลึกเสมอว่าความเหนื่อยในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้น การเชื่อมโยงนี้จะช่วยให้เรามองความเหนื่อย ไม่ใช่เป็นอุปสรรคแต่เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่า แบ่งเบาความเหนื่อยด้วยการพักผ่อนและดูแลตัวเอง แม้ว่าความเหนื่อยจะเป็นสิ่งดีแต่การฝืนมากเกินไปอาจทำให้เกิดความเสียหายทั้งร่างกายและจิตใจ จึงควรให้เวลากับการพักผ่อนอย่างเพียงพอเช่นการนอนหลับการออกกำลังกายเบาๆ หรือกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่นฟังเพลงทำสมาธิหรืออยู่กับธรรมชาติ การดูแลตัวเองจะช่วยฟื้นฟูพลัง และทำให้เรามีพลังพอที่จะใช้ความเหนื่อยนั้นเป็นแรงผลักดันได้จริง หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความเหนื่อยอาจรู้สึกหนักขึ้นหากเรานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จหรือไม่เหนื่อย เท่าเราการเปรียบเทียบแบบนี้มักทำให้ความเหนื่อยกลายเป็นความท้อแท้ควรมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเอง และเดินหน้าตามจังหวะของเราเอง เพื่อใช้ความเหนื่อยเป็นพลังในแบบของเรา ใช้ความเหนื่อยเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า มีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากสถานการณ์นี้ได้บ้าง การเปลี่ยนความเหนื่อยให้กลายเป็นบทเรียนจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองทั้งในด้านทักษะ และทัศนคติเมื่อเราเรียนรู้จากความเหนื่อยความรู้สึกนั้น จะกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและช่วยสร้างเสริมความแข็งแกร่งภายใน จัดตั้งระบบสนับสนุนที่ช่วยให้กำลังใจ การมีคนใกล้ชิดที่เข้าใจและพร้อมให้กำลังใจ ช่วยให้เรารับมือกับความเหนื่อยได้ง่ายขึ้น การแบ่งปันความรู้สึก และขอคำปรึกษาจะช่วยลดภาระทางใจ และเพิ่มพลังบวกให้กับเราในการเดินหน้าต่อ ในที่สุดแล้วความเหนื่อยที่เราต้องเผชิญในวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อทำลายเราแต่เป็นบททดสอบที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และเติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราผ่านความเหนื่อยไปได้เรากำลังเดินเข้าใกล้วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า และสว่างไสวยิ่งขึ้นความอดทน จึงเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้และยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง อย่าลืมว่าแม้วันนี้จะหนักหนาเพียงใด แต่เมื่อเรายืนหยัดอดทนวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่เราจะได้เห็นผลลัพธ์ และรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง และจงทน เพราะวันพรุ่งนี้รอเราอยู่เสมอด้วยโอกาสและสิ่งดีๆที่มากกว่าเสมอ